ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่สิบ กันยานะ นี่สองทุ่มครึ่งพอดีนะครับ วันนี้จะมาคุย AQUA แล้วกัน อันนี้ volume มันมาผิดปกติ ผมเริ่มสงสัยมันอย่างหนึ่งนะ ว่า เออ เขาทำอะไร กันกับ AQUA นะฮะ ตอนนี้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านหุ้นนะครับอะไรวันนะครับ สองวันที่ผ่านมา สองพันหกร้อย เดี๋ยวผมให้ย้อนกลับไปดูนะครับ เนี่ย ใน ใน เซ็ต ดอท โอ อาร์ นะครับ นะครับ มาดู เนี่ยครับ เซ็ต ดอท โอ อาร์ คุณดูนะครับว่าอาตีว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณมี สองร้อยสามสิบ คุณก็คูณ ยี่สิบ เท่าเข้าไป มันก็ตกประมาณ อ่า สี่พันหกร้อย ล้านหุ้นนะฮะ มีทั้งหมด คราวนี้ สี่พันหกร้อย ล้านหุ้น แต่ เขา สองวันสามวันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะครบ สี่พัน ล้านหุ้นแล้วแหละ ตั้งแต่วันนี้ เจ็ด กันยา อันนี้เขาทำอะไร เขาเอามาทำไม เขาโยนไปไปเพื่ออะไร อันนี้ผม ผมตอบไม่ได้นะ มันมีสองกรณีคือ คือเขาโยนกันแน่ๆ โยนทิ้งไปมา ก็คือคนหนึ่งอาจจะมี มา marketing คนหนึ่งอาจจะได้มา สิบ ล้านหุ้น ก็อาจจะโยนไปได้ร้อยล้านหุ้น สิบ เท่า โยนไปโยนมาโยนเองอย่างเงี้ย เออ ก็คราวนี้ประเด็นคือเขาโยนนั่นน่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเหตุผล ทีนี้มันมีกรณีหนึ่ง ผมก็มีสองกรณี ถ้า ถ้าเขาโยนแล้วเขาไปเลย ตายนะครับเนี่ย แต่มันขึ้นมาไม่เยอะไงตรงเนี้ย อันนี้มันไม่เหมือนตัวอื่นนะ ตัว ตัว B อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู B ตัวหนึ่ง มันขึ้นมาไม่น้อยมาก แค่เท่าเดียวก็จะทิ้งเหรอ คือ อืม มัน มันบอกยากอะครับว่า ตอนนี้มัน ตอนนี้มัน overbought ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ วันนี้มันจริง อย่างที่ประมาณผมบอกนะ ดูกราฟเพียวๆครับ ถ้าขึ้นตรงนี้ขายเถอะ ตรงนี้ผมบอก เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ไปไม่ถึง ก็ เจ็ดสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ว่ามันก็กลัว ตั้งแต่จริงๆผมบอกให้ขายแต่ตรงนี้แหละ วันเมื่อวานวันก่อนแล้วแหละครับ เมื่อวานด้วยซ้ำไปว่า ก็ขายเถอะ จริงๆเราก็ไม่ได้คิดมันจะมาขนาดนั้นขนาดนี้นะ มันชันขนาดนี้ อันนี้ ประเด็นมันอากราฟโอเคกราฟมันยังมันก็เป็นขาขึ้นในรายรายวันนะฮะ แต่ขารายสัปดาห์ผม ผมเฉยๆนะ ผมยังคิดพูดมันจะขึ้นแรง มันจะต้องมีเทรนด์ที่ดีกว่านี้ เทรนด์ก็คือในรายสัปดาห์ต้อง ต้องเป็นขาขึ้นชัดเจน รายวันชัดเจน รายเดือนไม่เป็นไรฮะ แล้วก็อย่างเนี้ยจะจะเล่นกันนานแล้วยาว เล่นกันแบบ เป็นเดือนๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเหมือนกับเล่นกันไม่กี่วันนะ อาทิตย์สองอาทิตย์จะเลิกเหรอ แต่ประเด็นคือว่า เนี่ยมันขึ้นมาเท่าเดียวแล้ว volume มันมันเหมือนกับ สี่พันหุ้นนึกออกไหมครับ สี่พันหกร้อย เนี่ยเขาก็เอาไปหมดแล้วอะซื้อไปขายไป ก็คือจริงๆเขาอาจจะมีแล้วลองลองดูนะฮะเขามีอยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยบวกกันไปมันมา คนพวกนี้ไม่รู้เราก็คิดว่าคงไม่มาขายหรอกคนที่มันมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตามกฎมันต้องรายงานนะก็อาจจะมีคนพวกนี้เราคิดว่าเขาไม่ขายแล้วกันคุณบวกกันไปนะครับ ยี่สิบอันตีว่ายี่สิบนะอันนี้ตีว่าสามสิบแล้วกันถึงนี่นะครับ ผมว่าไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบอ่ะให้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบที่เราเห็นอยู่อ่ะแต่เขาเก็บมานานแล้ว ที่เขาอยู่ในชื่อเขาเขาเก็บมาตั้งนานแล้วเนี่ยตีว่าเราไม่รู้ไงที่เห็นอยู่ในเซ็ตเนี่ยมันเขามีอยู่สี่สิบไอ้ที่นอกตลาดที่เขาไปเก็บมาเราไม่รู้ แต่ก็แปลกใจคือว่าอย่างนี้กันเป็นกรณีที่ว่าถ้ามองในแง่ดีราคามันต่ำขึ้นมาเท่าเดียวเขาจะเอาแล้วทิ้งเหรอเวลาคนเขาปั่นเขาไม่เอาอย่างนี้หรอกครับเขาเอาสิบเท่าอย่างเงี้ยสี่สิบตังค์ขึ้นไปสองบาทสามบาท นึกออกไหมฮะมันมันอาจจะเป็นสัญญาณดีก็ได้นะ แสดงว่าถ้าอย่างเงี้ยแต่คนรวบของมันในมือเขาหมดแล้ว นึกออกไหมครับ ที่เราเห็นสี่สิบเนี่ย มันไม่มีมันมันอยู่ในเขาอยู่แล้วถ้าเขาไม่มาขายแสดงว่าเขาเก็บในตลาดหมดแต่ถ้านี่มองในแง่ดีนะฮะ พุ่งตัวนี้มันจะวิ่งอย่างไปไปดวงจันทร์ได้เลยแต่ถ้ากรณีที่ว่า เขาพอใจแค่นี้ <laughs> หรือมันมีข่าวร้ายมีอะไร คือ ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยนะครับถ้าเขา เขาขายเนี่ยผมว่าอีกวันจันทร์อีกแท่งหนึ่งวอลุ่มอย่างเงี้ยผมมั่นใจเลยว่าไอ้กองที่เขามาเห็นอยู่เนี่ยเขาสามารถขายทิ้งได้หมดเลยนะ ทุกคนหายเป็นศูนย์ได้เลย ทำได้เลยนะครับ แต่เราเราไม่รู้ไง แค่นั้นเองอันนี้ผมก็เป็นข้อควรระวังแล้วกันนะ แล้วไม่ก็ยืนอยู่ตรงนี้มันยังไม่มันยังไม่มีอะไรนะน่าแปลกใจนะเพราะว่ามันก็เพิ่งขึ้นมามันยังไม่ได้แช่อยู่ตรงเนี้ยถ้ามันแช่อย่างนี้สักเดือนนึงอ่ะโหน่ากลัวนะหกสิบตังค์เจ็ดสิบตังค์ไม่ไปไหนแล้ววอลุ่มสูงเนี่ยผมก็คิดว่าเขาเขาไม่เอาแต่คราวนี้ เอายังไงต่อผมก็ผมก็รอพักฐานนะถ้าจะชอบนะ คือพวกนี้ครับผมไม่เคยดูกำไรนะเนี่ยไม่ต้องไปดูแล้วกันว่ากำไรขาดทุนผมไม่ได้สนเลย ผมจะดูแค่ตรงนี้ พูดถึงง่ายนานๆทีไม่ใช่นานๆก็ก็ดูนะถ้าตัวไหนที่คิดว่าจะเล่นเนี่ยผมจะให้ดูนะมันมีมีทริคอย่างหนึ่งมันจะเชื่อมโยงไปถึง Delta B COTTO เงี้ย ว่าทำไม นะอันนี้เขาถือประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับอันนี้เขาไปดู B ผมเคยพูดไปแล้วทีหนึ่ง B เนี่ย คุณ เนี่ยครับตรงนี้ตรงเนี้ยนะ อืม volume ทำไมมันลงอันนี้ผมไม่เข้าใจนะมันเกิดที่ เซเว่น Up ทีนึงครับ อ่าตรงเนี้ยกองเนี่ยครับ B มันมีหุ้นทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านหุ้นนะอันนี้ตีเนี่ยฮะ อ่าคุณตีเอาเอายี่สิบห้านี่คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าคูณคูณแปดสิบได้เท่าไหร่ก็ สองพัน ล้านหุ้นประมาณนะเอาเอาตรงนี้นะครับเขามีอยู่ประมาณ สองพัน ล้านหุ้น แต่ B เนี่ย นักกองพวกเนี้ยตัวเนี้ยผมจำได้เลยที่ผมเคยบอกไปเขาเล่นไปแล้ว สองพัน ล้านหุ้นนะภายในวันเดียวนะครับอีกกองนี้ด้วย คือทั้งหมดเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า เจ็ดแปดพัน ล้านหุ้น แล้วทำไมมันมันเอามันทำไปเพื่ออะไรแต่หุ้นตอนนี้มันข้อดีคือ ข้อข้อข้อเสียนะฮะราคามันไม่ไปไหนผมกลัวว่า เขาจะทิ้ง อันนี้ เราก็มีมันมีหัวมีก้อยนะมีบวกมีลบอันนี้เราไม่รู้เพราะว่า B มันมาจากอะไร มาจากต่ำสุดเนี่ยสิบตังค์นั่นเองครับตอนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วสิบเท่าคือมันน่า ถ้าคิดในแง่ร้ายอ่ะมันน่าที่จะไปก่อน AQUA AQUA มันแค่สองเท่านั่นเอง AQUA อะไร AQUA ดูต่ำสุดเลยอ่ะ อันตีสามเอ็ดตอนนี้หกสิบเท่าเดียวเองฮะ เนี่ย B มันก็คือ ผมว่ามัน แต่ก็จะมีผมก็ต้องมีคนคิดในในมุมบวกนะถ้าผมมุมบวกคือไปแล้วก็ทิ้ง volume มันหนึ่งมันสี่ห้าร้อยล้านหุ้นนะ แต่เขามีจริงๆแค่แค่สองพันนะปัจจุบันเนี่ย volume ก็คือหุ้นละบาทนะครับก็สามพันห้าร้อยล้านก็คือห้าร้อยล้านหุ้นซื้อขายหักลบไปก็สองล้านสิบ อันนี้เราไม่อันนี้มันไม่รู้นะอันนี้แช่งสัปดาห์มันเกิดโดจิแล้วอะ ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้แต่ผมเคยบอกประจำนะตั้งหลายครั้งนะ ทะลุนี่ไปนะครับเนี่ยไฮเดิมเนี่ยโอ้โหสวยมาก ถ้าตามเล่นตรงเนี้ยรอมันทะลุไฮแล้วมาพอ volume อะ แต่เนี่ยมัน volume มันแห้งนะ สังเกตนะครับหุ้นปั่น volume มันจะแห้งประมาณ ห้าหก วันเป็นนิสัยของเขาอะ เนี่ยคุณดูนับดูนะเนี่ย volume หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ B หกวันนะที่ผ่านมาแต่ตรงนี้มันไม่มี volume ที่มันผ่านมา เนี่ย อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ตัวนะครับแต่ส่วนใหญ่เมื่อประมาณห้าวันพอพอมันขึ้นใน e-finance volume ไฟอ่ะขึ้นขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะพวกนี้ก็จะแห้งเป็นบางตัวก็จะลากต่อแต่บางตัวมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร นี่ผมให้เขาสังเกตแล้วกันว่าเขาไปหรือไม่ไปนี่เราไม่รู้ เราก็ทำคือกราฟมันก็ไม่ได้แย่นะกราฟเนี่ย มันเกิดจริงๆมันเกิดเกิด divergence แล้วแหละมันยังไม่มันยังไม่เกิดหรอกเพราะมันยังไม่จบเนี่ยตรงนี้มันคือถ้ามันจบตรงนี้ตรงนี้เป็นสูงสุดมันก็เกิด divergence แล้วมันก็ต้องลงลงมาที่ไหนก็ลงมาตรงระหว่างเนี่ยไม่รู้หรอกตรงไหน หรืออาจจะหุดถัวตรงนี้ก็ได้ แปดสาม หกสิบห้า แปด หกสิบอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ อันนี้ก็ให้ระวังไว้ถ้าคนชอบก็ชอบไปผมไม่ได้มาขัดนะ ผมแค่มาบอกอันนี้ประเด็นมันสองตรงนี้มันแค่ ผมแค่มาบอกเฉยๆว่ามันผมมันมีสองแนวทางแต่คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ DELTA กับเบ คุณดูนะ DELTA นะครับทำไมวันนี้พอดีมีเพื่อนส่งมาให้ดูว่า เออของคุณสุนันท์อันนี้เขาก็ชอบแอนตี้หุ้นปั่นหุ้นอะไรเนี่ยเขาถามว่าเพื่อนมันก็คืออ่านดูแล้วมันเขาลาก DELTA เพื่อ เพื่อลากเซตไอ้เพื่อทีเฟก อันนี้พอมาอ่านเออผมก็เคยคิดตั้งนานแล้วแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำไปเพื่อ ทีเฟกมันก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายเขาทำไปเพื่ออะไรจริงๆผมคิดแต่ก่อนนะผมคิดว่าเขาลาก DELTA ก็เพื่อ DELTA เอากำไรแค่นั้นนะเพราะมันลากง่ายแล้วคุณมาดูนะ DELTA นี่นะครับ เนี่ยเขาถืออยู่เท่าไหร่เนี่ยคุณดู สี่สิบสองตีตีว่าสามสิบเจ็ดสิบสองนะครับ แปดสิบสิบสองเจ็ดสิบสอง สิบสองแปดสิบห้า ไม่รวมตรงนี้ฮะแปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ เขามีอยู่เก้าสิบแล้วเขาบอกว่า ถ้ามีคนเดินไปบอกคุณห้ามขายนะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งถึงสิบอันดับเนี่ยก็เป็นคนต่างชาติหมดแหละคุณอย่าขายนะอย่าผมจะจัดการอะไรบางอย่างเขาเก็บหุ้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์มัน อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์มันประมาณหกสิบสองล้านหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านหุ้นแค่นี้เองครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหุ้นไม่เท่าไหร่เลย แต่เนี่ยผมมั่นใจว่ามันอยู่ในมือเขาหมดแล้ว อาจจะ ตรงนี้เก้าสิบ อีกห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ คือ คือมันต้องหาอย่างนี้เล่นนะครับแต่ผมจะบอกให้คือวันนี้จะไม่ไม่ได้พูดเรื่อง AQUA ผม บีมากมายผมจะบอกว่า DELTA เนี่ย ถ้าจังหวะมันมาคุณต้องตามเพราะว่าถ้าถ้าเราเชื่อเขาว่าเขาสามารถกุมได้กุมทั้งหมดจำนวนหุ้นแล้วพวกนี้มันจะทำได้ได้เร็วนึกออกไหมฮะ เพราะเขาต้องการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดเนี่ยเขาขอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้เขาสามารถลากได้แล้วแต่เขาต้องไปบอกไอ้คนที่เหลือนะอีกสิบอันดับแรกยี่สิบทั้งหมดอ่ะว่าอยู่ห้ามขายนะคุณอยู่เฉยๆ หรือคุณจะซื้อเพิ่มในตลาดก็ว่ากันไปอะไรนี้นึกออกไหมฮะ แต่บ้านปูที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย เจ้าของมันอยู่สิบแล้วรวมทั้งหมดแล้วมันก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในตลาดรายย่อยถึงแปดสิบเขาก็ต้องไปลากดึงไอ้พวกนั้นมาให้ได้ใช้เวลานานแต่ DELTA เนี่ยไม่ต้องนี่มาดูกราฟ DELTA เนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยสวยนะ ถ้าพูดจริงๆว่า ตอนเนี้ยมันเริ่มน่ากลัวแล้วแต่ดูคุณสังเกตไหมผ่านมาเนี่ยมันไปได้ถึงเก้าสิบ คือเราจะดูว่ามันจะเกิดได้ยังไง เราก็ต้องไปรอให้มันจบจบไหมถ้าขึ้นตรงนี้ไปนะผมว่ามันก็มีโอกาสหายนะ แต่จะไปได้ถึงไหนอันนี้ผมบอกไม่ได้ แต่ถ้าถามมีไหมก็มีนะก็เล่นก็ตามตามระบบไปไม่มีอะไรนะแต่ผมเพียงแต่ผมผมไม่ได้มาบอกครับว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้เล่น เพราะเขาบอกตัวมันใหญ่ แต่คือผมจะมาบอกว่าถ้า มันไม่เกี่ยวนะมันยิ่งใหญ่อย่าง เอส ซี ซี อ่ะปูนซีเมนต์กับ DELTA เนี่ยมันทายได้ไม่ไม่ไม่ค่อยยากนะ จากกราฟเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งดีเหมือนกราฟอ่ะถ้าพอแตกพามาแล้วเดายากมาก ก่อนแตกอะผมว่าสวยเขาอีกเล่นง่ายมาก แต่หลังมันก็จะมีมันมีเหตุผลเล่นตอนนี้มันไปเอาอะไรฮะ InTouch Advance มันก็มีเหตุผลภายนอกไง กราฟมันอาจจะไม่ใช่เพียวๆแต่สมัยก่อนที่มันจะแตกอะ นั่นน่ะผมว่ามัน มันเป็นอะไรที่หุ้นเกินสองร้อยขึ้นไป สองสามร้อยเนี่ยโอ้ มันค่อนข้างจะดีอย่าง เอส ซี ซี อ่ะคุณลองมาศึกษานะ Indicator มันก็เหมือนที่ผมใช้เนี่ยคุณลองไปดูนั่งดูมัน เอส ซี ซี Delta เนี่ย พอเดาได้นะ เอส ซี ซี นี่มันจะค่อนข้างจะ perfect กว่าเป็นกรณีศึกษาเลย ว่ามันจะ work มาก แต่ Delta มันก็อยู่ที่เจ้าถ้าเราเดาใจเขาถูกอันนี้มาดูต่อแล้วกันมันเนี่ยนะ อันนี้แท่งนี้สวยเลยนะอันนี้ยังปิดเต็มแท่งนะครับ อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันจะลากไปถึงเมื่อไหร่อันนี้มาดูรายวันรายวันเนี่ย มันเริ่มเริ่มหมดหมออ่อนแรงแล้วแต่มันเนี่ยผมว่ายังไปได้อีกหน่อยนะมันก็คือสิ้นเดือนอีกตั้งสิบวันยี่สิบวัน นี่เราย้อนมันก็ห่างมาเยอะแล้วแหละ อย่างไงยังไงมันก็ต้องสุดท้ายอ่ะมันต้องจบอะครับ จบแบบไหนแค่นั้นเองคราวนี้เวลาจบแรงๆเนี่ยคนที่ short TFEX ก็จะได้เปรียบผมก็เดาได้ว่าคนพวกเนี้ยก่อนที่เขาจะทุบตัวเองหุ้นตัวเองอะนะ เขาก็ต้องมา short TFEX ก่อนแต่เราไม่รู้เมื่อไหร่ เออมันก็อาจจะเป็นจริงนะเหมือนที่เขาเพื่อนส่งส่งมาอะไรเงี้ย นี่ดูหลายสัปดาห์มันยังไม่มันก็ยังโอเคอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวดูโปรไฟล์สังเกตไหมตรงเนี้ย สามสามสามแปดสองไม่มีนะครับจะวิ่งเท่าไหร่ก็ได้ คอยดูนะ DELTA ผมเดานะว่ามันจะมีสักวันหนึ่งที่มันลากเกินแปดสามสอง แล้ววันนั้นน่ะจะเป็นวันสุดท้ายให้ผมขอเดานะ อาจจะวิ่งขึ้นไปแตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะอันนี้มั่วๆเหมือนกับเดาๆเล่นๆวิ่งไปแตะสามสิบแล้วสุดท้ายโดนทุบลงมาเละเทะอะไรอย่างเงี้ย ผมผมคิดว่า คือบริษัทมันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงในข้ามคืนหรอกคุณจากมาจากเท่าไหร่ เจ็ดสิบมันจะเป็นเจ็ดร้อยหกสิบ Market Cap มันรู้สึก ที่ผมอ่านของคุณสุนันท์มันจะเท่าปตทแล้ว เออบริษัทมันทำอะไรได้กำไรอันนี้ไม่ต้องมาดูแล้วกันกำไรผมไม่สน เขาคงมีกำไรพันล้านนะมั้งพันสองพันอะไรเงี้ยแต่ปตทกำไรหมื่นล้าน เออมันเป็นไม่รู้อะฮะแล้วนี่ถ้าดูรายวัน รายวันเนี่ย มันจะมันจะพักฐานกี่วันอันนี้ไม่รู้แน่ๆสังเกตไหมวอลุ่มมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่วันละ เนี่ย volume แห้งไปเนี่ยเรารอแค่วันที่มันมี volume peak อีกทีหนึ่งแล้วเราก็มาดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็เข้าไป เนี่ยโอ้อย่างเงี้ยถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมว่าโอเคนะถ้าลงมาแตะห้าสิบ หรือมาใกล้ตรงเนี้ยผมว่าเขาเรียกอีกรอบหนึ่งแต่ข้อเสียตรงนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยมันห่างนี้เยอะไปมันถ้ามันมาใกล้เนี่ย สักเจ็ดร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยหรือลงมาตรงเนี้ยอาจจะสักประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบ หกสิบแล้วยืนค้างให้ได้นะ ผมว่า น่าน่าน่าลองเลยนะหรือกรณีนึงถ้ามันโดนทุบหนักๆนะครับ มันลงมายี่สามสิบเนี่ยอันนี้ซื้อเลยนะครับไม่ต้องรอ ถ้าลงมาสามสิบนะ เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่า รายวันมันยังเป็นขาขึ้นอยู่อันนี้มันหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรายวันมันคุมอยู่นึกออกไหมฮะยังไงมันก็ต้องเด้งอันนี้เราเล่นเล่นเด้งนะแต่ตอนนี้เรารอแค่มันแตะห้าสิบถ้าแตะห้าสิบเทรนไม่เสีย ก็ยังดูได้อันนี้มาดู BAY ตัวหนึ่งผมชอบมากผมให้ดูอะไร BAY นะ คุณดูนะครับ BAY เนี่ย ตีว่าเอาอันนี้คือสิบนะครับ อันนี้อีกสิบ ยี่สิบ บวกอีกเจ็ดสิบหก เก้าสิบหก คุณ มีไม่กี่ตัวมี COTTO อีกตัวเดียวนะที่คล้ายๆอย่างเงี้ย COTTO ผมชอบมาก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือเขา เก้าสิบหก คุณคิดว่าไงอ่ะ เนี่ยแล้วมาเปิดกราฟผมให้ดูตัวอย่างให้ดูนะคือมันพวกนี้มันต้องกล้านะครับเขาถึงลากได้ไงเดี๋ยวผมให้ดูที่เขาทำได้เมื่อปีก่อนหรือสองปีก่อน เนี่ย ลากจาก เอาเอาต่อวันนี้เลยแล้วกันสี่สิบไป หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยหนึ่งร้อยสิบบาทภายในวันเดียวไอ้ในมันเดียวกี่วันไม่รู้ เอ่อไปดูวีคแล้วกัน เดี๋ยวผมผมขอดูก่อน เนี่ยเห็นไหมพอ เนี่ยเขาก็ปีปีหนึ่งเขาจะทำครั้งสองครั้งอ่ะ สามสิบแปดไป ห้าสิบภายในแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยวันนี้เขาก็ลากนานเหมือนกันนะ คือมีคนถามทำไมเขาลากได้ก็ ก็อยู่กับเขา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเก็บสองวันก็ได้แล้วมั้งอาทิตย์เดียวเขาเก็บได้ถ้าเขาจะเอาอยากได้เงินเนี่ย ลากอาทิตย์สี่อาทิตย์ครับ สี่สิบแปดเอาจากตรงนี้นะสี่สิบสี่ไปร้อย เท่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห หวานหมู เนี่ยแต่คุณต้องกล้า เนี่ยครับแค่สี่อาทิตย์สี่แท่งแล้วก็แล้วก็ลงมาเหมือนเดิมยิ่งกว่าเดิมอีก เนี่ย คือหุ้นพวกนี้ คุณจับให้ได้ไล่ให้ทันเนี่ยแล้วก็มาอีกไง มาอีกแล้วเนี่ย เท่าไหร่ สามสิบหก สี่สิบก็มันนี่ไม่เยอะเนอะอาจจะ แล้วมาตรงนี้เท่าไหร่สามสิบแปดไป ห้าสิบ สิบสองบาทสิบสองบาทสามสิบแปด สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบหกเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ย นี่ทุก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 ปีครับจะมีหนึ่งครั้งเขาจะเป็นปีนี้ไม่มีหนึ่งเก้าโควิดมั้งกรณีพิเศษ อ่าปีนี้เกิดไปแล้วนะ ตอนธันวาจากยี่สิบหกไป สี่สิบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาอ่าคราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เราก็มารอดูกันอันนี้ผมดูอยู่นะ คืออย่างนี้รายสัปดาห์ พูดอย่างเงี้ยจริงๆกราฟไม่ต้องหรอกถ้าคุณไปรู้ข่าววงในมาว่าผมไม่รู้นะเพราะว่าถ้าอย่างคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เวลาเขาทำอ่ะมันก็คือผมเดานะคนในนั้นแหละ หรือมันจริงๆอาจจะคนในนั้นอาจจะไม่ทำก็ได้อาจจะเป็น คนข้างนอกแต่คนข้างนอกถ้าทำไปแล้วที่เหลือมันโยนทิ้งมาทำไงไง เนี่ย ลากจากสมมติสี่สิบไปร้อยหนึ่ง ผมสมมติผมถืออยู่เบอร์นี้ผมโยนขายทิ้งหมดเจ๊งเลยครับวงแตกมันก็ต้องจะเป็นคนต้องเป็นคนที่รู้จักกัน อืมเนี่ยผมดูนะอันนี้สวยมากนะครับแล้วรายวันนะครับ อันนี้มันอัน เนี่ยครับถ้าทะลุตรงนี้นะ กระโดดเข้าใส่ เนี่ยครับแล้วจะมีอีกต้อนหนึ่ง สามสิบสี่ สามห้าเนี่ยสองก้อนเนี่ยย้ายเลยสามห้าเนี่ยถ้าเลยสามห้าไปก็ไปเลยสี่สิบเลยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าทะลุได้ตรงนี้ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ก็จะวิ่งไปนู่นเลยห้าสิบคือแต่ตรงนี้มันมีต้านเยอะ คือ เอ่อเรียกอย่างนี้มันมันก็มันก็อุ่นใจแต่มันก็เสี่ยงนะเวลาเวลาเขาจบรอบอ่ะเขาจะทิ้งมารุนแรงมากคือไม่สนนะให้ไปตั้งต้นใหม่ก็คือเขาไปเก็บของกันใหม่ แล้วพวกนี้ก็เก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เอ้ยไม่ใช่ดิมันมีอยู่เก้าสิบห้าเขาเก็บ สองเปอร์เซ็นต์ ก็พอละ นึกออกไหมครับ เราแค่เราแค่เราเราแค่รอ รอมันมันมาก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนใครมีมีเซียนคนหนึ่งนานๆแล้วเขาเรียกอะไรดูมันทำครับเราก็ตามไป เขาชอบพูดว่านะหุ้นขึ้นต้องมีเราอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะคนนี้เก่งมากนะผมเคยอ่านของใครจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ตาม ในน่าจะในพันทิปมาฮะ คนนั้นนะฝีมือผมเขาดูแท่งเทียนเปล่าๆดังนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เออมันคำพูดมันดีนะหุ้นขึ้นมันต้องมีเรา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันดูมันทำ ถ้ามันทำได้เราก็ทำตามมันก็คือเกาะมันไปอะไรเงี้ยคุณดูตี trend line เนี่ยครับมันก็จบตียังไงมันก็จบอะ เราแค่รอมันเบรกตรงเนี้ย รับรองวิ่งแรง เนี่ย อาร์ เอส ไอ มันก็เป็นใจนะแต่เพียงแต่ว่าก็ สูงไปนิดนึงอาจจะย่อลงมานี่เราแค่รอเราทำอะไรไม่ได้แล้ว volume มันเห็นไหมคุณสังเกตไหม volume มันมาเนี่ยมันมันเริ่มมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มเหมือนก็จะทำอะไรบางอย่าง รายสัปดาห์แต่รายสัปดาห์ยังไม่ใช่ชัดแต่รายวันชัด เนี่ยครับ ปันผลเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะดูปันผลแล้วกัน ถ้า กลัว โอ้น้อยจัง ปีหนึ่งสองครั้งแค่เจ็ดสิบตังค์ โอ้มันเท่าไหร่ ดูกำไรดิครับผมก็ไม่เคยดูกำไรของมันนะ สองหมื่นเหรออืมไม่รู้ดิ เค-Bank เท่าไหร่ เค เค-Bank ถึงแสนล้านไหมห้าหมื่นล้านถึงไหมไม่รู้ ถ้าเป็นพวกเออสองเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ใช้ได้นะ แต่พูดจริงๆนะ ผมลืมไปหมดแล้วไอ้พวกนี้มันคืออะไร แต่ผมดูรู้ตรงสูงมันดีแค่นั้นเองแต่แต่เท่าไหร่มันดีถ้าไม่รู้ บางตัวอย่าง ที พี ไอ Poly เนี่ยโอ้สูงมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ มันผ่านไปแล้วเราไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้มันแล้วนะฮะเป็นเพียวเทคนิคไปแล้ว มูลค่าตอนนี้สามสิบสองใช่ไหม พี อี เจ็ดในแบงก์อย่าไปสนใจ พี อี นะสมัยเล่นใหม่ๆผมคิดว่ายิ่งต่ำยิ่งดีมันก็ต่ำอย่างเงี้ยทั้งชาติไม่ไปไหนหรอกครับ พี วี ก็ต่ำไม่เกินหนึ่ง มูลค่าทางบัญชี อันนี้ไม่ต้องไปดูเลยตัวสามตัวล่างดูแค่ เออจริงๆกำไรก็พอแล้วตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง นี่ครับก็ถ้ามันไปนะ ผมว่า มันจะไปเร็วและแรง แต่มันก็จะช่วงสั้นๆแล้วเราก็ขายไปนึกออกไหมฮะเหมือน DELTA เนี่ย แต่ DELTA นี่โหดนะเวลาลากนี่ไม่ไม่แรงแล้วก็ไม่หยุดนะ ดูลากในวันเนี้ย อืมหกร้อยหรือเจ็ดร้อยวันร้อยกว่าบาทเนี่ย นึกออกไหมฮะพอทะลุนี่ไป ก็เป็นธรรมชาติของมัน ทะลุเจ็ดร้อยก็เลทปั๊บเดียวเองตรงนี้ทางนี้ทางนี้อ่า ประมาณเนี้ยครับหกร้อยเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นแนวคิดแล้วกันเป็นลองดูนะฮะว่ามันยังไง ว่า หาตัวให้เจอหรืออีกตัวหนึ่งที่ผมบอก อันนี้ครับชอบ เนี่ยครับ COTTO เนี่ยเห็นไหม แปดสิบตีว่า รวมหมดนี่เอาสัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เป็นแปดสิบหกอ่ะตีว่าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดอ่ะตีว่าแปดสิบแปดอ่ะแรกสวยๆแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในตลาด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เก็บปั๊บเดียวยังน้อยกว่า เอ่อเบเบเก้าสิบกว่าอะไรเงี้ยแต่มันก็มากกว่า DELTA ไง DELTA มันก็เยอะกว่า อันนี้ก็ลองดูนะครับผมนี่เป็นแนวคิดจริงๆที่ผมมาบอก B กับ AQUA แค่เป็นผมเดาไม่ถูกหรอกว่าเขาทำอะไรในในบวกในลบอาจจะบวกก็ได้ถ้าบวกเนี่ยอย่าง AQUA เนี่ย ถ้าบวกโอ้โหสวยนะผมว่าวิ่งถ้าเขาเก็บได้หมดอะตอนนี้ในตลาดอะ ผมว่า เหมือนกับอะไรนะ เจ ที เอส อะของ Jasmine อะ คือก็ลากขึ้นไปไม่ต้องสนอะแล้วก็ไปปล่อยข่าวดีตรงปลายทางอะไรเงี้ย แต่ B ก็เหมือนกันถ้าเขาเก็บได้หมดแต่ B มันถ้ามันมันโอเคนะขึ้นพักขึ้นพัก แต่เนี่ยฮะแล้วก็พักมันเป็นคลาสสิกอะ แต่อันเนี้ยมันยังไม่พักเลยเนี่ย วันนี้ย่อมาแล้วก็คนก็ติดดอยอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าไปซื้อถึงเจ็ดสิบสองตอนนี้ก็ ก็สิบเปอร์เซ็นต์มั้งประมาณนี้ แต่มันต้องพักบ้างอะ ถ้าตียังไงจะพัก สมมติว่าคุณคิดว่าตรงนั้นจุดสูงสุดนะคิดว่าสูงสุดนะผมตีให้ดู คิดว่าตรงนี้นะฮะสมมติว่ามันจบแล้วนะอันนี้ยังไม่จบนะจริงๆมันตีไม่ได้ ลงมาเนี่ยห้าเก้าอันแรก เอาให้สวยเลยนะฮะห้าสิบเอ็ด สี่สิบห้าเนี่ยอย่าให้หลุดนะสี่สิบห้านี่สุดท้ายละหลุดตรงนี้ไป เจ็ดสิบแปดจุดหก จบแล้วนะครับเลิก ไม่มีทางอะถือว่า จบจบเทรนไปแล้วไปดูนะครับเอาไปตีกับเซเว่นอัพได้เลยเซเว่นอัพก็ตรงนี้เป๊ะเลยประมาณเนี่ย เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่า confirm ถ้าหลุดไปจบ โอเคก็นี้ก็ลองดูนะถ้าห้าสิบเก้า ห้าสิบถ้าตรงนี้จุดสูงสุดนะครับแต่ผมยังไม่รู้ไงฮะ มันต้องมีอีกแท่งหนึ่งที่มันเป็นติ่งมาตรงนี้ถ้ามันเปิดวันจันทร์แล้วมันจุดตรงนี้อ่าแสดงว่าตรงนี้อาจจะสูงสุดละอาตีได้ละ แต่ตอนนี้ยังยังบอกไม่ได้ถึงว่ามันจุดสูงสุดแล้วกันอันนี้ก็เป็นแนวคิดแล้วกันลองดูโอเค ถ้าใครชอบก็ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้เสียงผมว่าโอเคก็โอเคมากอาจจะเป็นไมค์มันคงโอเคอ่ะมันอยู่ที่ผมพูดอ่ะ อาจจะพูดไม่ดีช้าเร็วอะไร ไม่เป็นจังหวะก็ขอโทษโอเคอันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ